สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Daily ไอ
Daily ไอที
ที และตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีตรีชัชวันวงศ์ค่ะ
และส้มส้ม at ส้มซิตี้ค่ะ
เย้กูรู Google ของเรามาอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ พอเราพูดถึง Google แล้วเนี่ย วันนี้พี่ส้มจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ซีฟังบ้างล่ะ
เราต้องมาพูดกันเรื่อง YouTube
YouTube YouTube ตอนนี้เมืองไทยอะ
ใช่ .co.th
เริ่มเห็นนะ โอ co.th นี่คือแบบเขาตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเหรอคะ อันนี้อยากรู้จุดประสงค์จริงๆอะ
เพื่อ เพื่อคนไทยเลยนะ
ยังไงยังไง
ก็จะสนับสนุนคอนเทนต์ที่เป็นอ่าการอะไรที่เป็นของคนไทยมากขึ้น
แล้วหมายความว่าไงอะถ้าซีโพสสมมติซีมี Account Gmail ของซีมันซึ่งมัน .com แล้วก็ YouTube ซีก็เป็น .com แล้วซีจะต้องไปสร้าง Account เพิ่มใน youtube dot co dot th ป่ะ
แล้วเข้าใจว่าถ้ามันอยู่ในเมืองไทยอ่ะมันจะกลายเป็น
ค่ะ
co.th
หมดเลย
โดย location
อ๋อ คือเขามาแบบเขาเทมาโดยอัตโนมัติ
ตัด จัดเต็ม
อืม
เออจากจาก ไอ พี
อืม คือเขาแบบเน้นเหมือนกับ ไอ พี ใช้คำนี้แล้วก็แบ่ง category เรามา
อืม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  ใช่ แต่ว่าตรง detail อาจจะต้องรออีกนิดนึง ตอนนี้เขากำลังเริ่มเริ่มแบบว่าค่อยๆทยอยออกข้อมูลนะคะ
ค่ะ
เข้าไปดูในบล็อกของ
ค่ะ
Google Thailand ได
เออ เขาดูห่วงนะ
้ ยังยังไม่บอกหมดอะไรอย่างเงี้ย จะแบบว่าเออจะถามว่าหาเงินได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
ก็ ค่อยๆมาเนอะค่อยๆทยอยมา
แต่เท่าที่ซีแอบสืบทราบมาอีกแล้วนะคะ นักข่าวแบบความสุขของนักข่าวคืออย่างน้อยขอให้ได้รู้อะไรก่อนเพื่อน <laughs> นิดนึงเลยจะดีใจมากเลยค่ะ ก็ได้ทราบมาว่า YouTube เนี่ยได้เริ่มประชาสัมพันธ์หรือพูดคุยกับ Content Provider ในประเทศไทยเยอะมาก ก็เดาได้ก็คงประมาณแนว่แกมมี่
ใช ใช่แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเนาะอีกอีกนิดนึงก็จะมีการเปิดตัวอะไรหรือเปล่าก็ต้องคอยด
อะไรเงี้ยหรอ เออว่าเขาจะลิงก์กันยังไง
ู ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้เราเหมือนกับหาตังค์ได้จากการแบบว่าดูทำทีวีเนอะแล้วให้คนดูฟรีในออนไลน์
อืม
แต่ต่อไปอาจจะเริ่มมียิงโฆษณาเป็นกิจลักษณะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผ่านการซื้อเหรอ
ก็น่าจะเป็นการ ad ad เนาะที่
เหมือนไงเหมือนฮอร์โมนเงี้ยคนดูใน
มา
YouTube เยอะ
อืม
ต่อไปก็คือแบบยิ่งคนดูเยอะยิ่งได้ตังค์
น่าจะเป็นประมาณนั้นไปใช่
เป็นประมาณนี้ใช่ไหมแล้ว dot co dot th มีอะไรเด็ดๆมาเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เป็นทางการถ้าส่วนใหญ่เนาะแต่เราว่าเราอีกอีกนิดนึงอ่ะน่าจะมี
อืม อืม อีกนิดนึงค่อยปล่อย
อืมแต่คนไทยก็ชอบดูอยู่แล้วเนาะพวกแบบว่ามิวสิกวิดีโอต่างๆหรืออะไรอย่างนี้
อืม ออกมา ใช่ๆ มันจะมีแบบหมวดหมู่
entertainment นี่รู้สึกว่าเมืองไทยมาแรงมาก
แต่หลักๆอะนะ กลัวนะ เพราะว่าบางทีอะเราจะเห็นแบบคลิปวิดีโอในประเทศไทยเยอะขึ้นเยอะขึ้นที่
จ๋า อืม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 
คลิปเรียกคลิปเรียกเสียงคนดูอะแล้วมันจะเป็นคลิปน่ากลัวเนี่ยแบบว่า
จริงเหรอจริงเหรอ
ท้าไฟกันบ้าง
อ
คลิปแบืบว่าเออเปิดนิดเปิดหน่อยอย่างงี้
ม โอ้โอ้เราจะไปแข่งกินป่ะเคยเห็นของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีอะที่
เออเงี้ย อันนี้คือแปลกๆใช่ปะ
ที่ให้กินให้กินเยอะๆอะแล้วคือคนต้องจ่ายตังค์นะคะเพื่อจะ
อืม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 
ดูชีกินขนมของกินต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออ คืออะไรอะ สมัยนี้คนเราจะเป็นอย่างนี้กันแล้ว
แล้วก็จะเป็นแนวแบบชอบกินของเผ็ด ๆ น่ะ ของฝรั่งเขาชอบทำกัน ให้กินพริก
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจะมาแข่งเมืองไทยแพ้ค่ะ
เราว่าคนไทยก็อาจจะเป็นส้มตำปลารงปลาร้าใส่พริก อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าอยากใส่พริกเพิ่มก็ต้องจ่ายตังค์ อะไรอย่างเงี้ย
เพื่ออะไรเพื่อให้คนวิวเยอะๆอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ๆ
แต่น่ากลัวนะ
ๆอืม
ลองดูนะ ถ้าเกิดว่าเขาวัดกันที่ยอดวิวจริงๆจังๆเนี่ย จะเห็นว่าคลิปในเมืองนอก เช่นคลิปหมาแมวที่มันไม่ได้ตั้งใจแต่แบบ สิบ ล้านวิวอะ
อาใช่ ๆ เด็กเต้น อะไรอย่างเงี้ย
ซีอยากถามว่าเราจะจ่ายใครคะ สิบ ล้านวิว จ่ายหมา
เราก็เออ
จ่ายแมวอย่างงี้
ๆ เนาะแมวแมวนี่เป็นแบบ
อืม
เออ ฮอตฮิตเนาะ
เจ้าของจะได้ตังค์ไหมอยากรู้อะ
ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราเป็นคนโหลดเองก็อาจจะได้เนาะ
เออเอออะไรต้องเรียก YouTube นี่
ต้องไป scout scout
Google YouTube
เออ
เขามานั่งเมาส์กันสักนิดหนึ่งเนาะ
ได้ ๆเราว่าเดี๋ยวนะ อีกนิดหนึ่งน่าจะเชิญ เชิญมา
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่อง Facebook นิดนึง พอเราพูดถึง YouTube แล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่เป็นกลางนะคะ หลังจากที่เรามีกูรูน่ารักจากทาง Google มาท่านหนึ่ง
<chuckles>
ทางด้าน Business Group มี Facebook หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา Facebook ก็เริ่มมาเพิ่งเปิดเมืองไทย แล้วก็แบบมาพูดถึงเรื่องของการตลาด เอส เอ็ม บี ในเมืองไทยด้วยเหมือนกัน ล่าสุดนี้นะคะ ก็จะเห็นความคืบหน้าของ Facebook หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นแอป เอ่อ WhatsApp เอ่อ Facebook ที่สามารถโทร
ใช
voice หากันได้ผ่านทาง
่ใช
Facebook Messenger โทรฟรีด้วยนะ
่ อืม
afraid มาก
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มนะคะ
พี่ส้มเป็นไหมตอนเนี้ยเริ่มเราเริ่มโทรฟรีที่ไม่ได้โทรแบบกดจากหน้าจอมือถือที่เป็นแบบ ศูนย์สอง แล้วอะ
อา ใช
เราเริ่มโทรผ่านไลน์
่ๆตอนนี้เริ่มเยอะแล้วอะ เริ่มแบบ ออปชัน เยอะ ไม่รู้จะเอา ออปชัน ไหนแล้วตอนนี้
ไลน์ Viber WeChat โอ้ยเต็มไปหมดเลยอะมีเยอะมาก
ต้องบอกกันก่อนว่า เฮ้ย เอา Social Media Platform อันไหนจะได้โทรกันถูกนะคะ
เออ แต่ก็คือมีทุกแอปอะบอกเลย เพื่อนจะโทรมา Skype ก็ก็มี จะโทรมา Google Plus ก็มีนะคะ
นะคะ ได้ๆอืม
ทีเนี้ย Facebook อะเขาบอกว่าเขาเตรียมแยก Messenger ออกจากแอปหลักแล้วค่ะ เพราะเขาต้องการอยากให้โหลดเพิ่มอีกแอปหนึ่งไง
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบพอมันปะเข้าไปด้วยกันเขาก็คนเคยชินใช้อันนี้ ก็เลยพยายามแตกแอป
เผื่อมีสติกเกอร์อะไรหรือเปล่าคะ
เออ ไม่แน่เนาะแต่แบบไม่น่าเชื่อว่า
<laughs>
Facebook จะมาอวยกับวัฒนธรรมสติกเกอร์เพราะดูแล้วไม่ใช่อะไรที่เป็นฝรั่งมากอะรู้สึกว่า
เออ เออ ๆ ๆใช่
แบบวัฒนธรรมสติกเกอร์ดูเป็นอะไรที่เบลๆเอเชีย
เพราะมีบางคนที่ไม่รู้นะว่าใน Facebook เนี่ยมันมีสติกเกอร์ด้วย อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ สติกเกอร์น่ารักนะไม่ใช่ไม่น่ารัก่คิคุเชียร์
ใช ก็ต้องรอดูเนาะ
แต่ว่าล่าสุดนี้คือ Facebook เขาเริ่มทยอยแจ้งผู้ใช้งานบางส่วนนะคะ ว่าจะถอดฟีเจอร์การส่งข้อความหรือ Messenger นี้ออกมาเลย
อื
จากตัวแอปหลักอย่างเป็นทางการนะคะ
ม
เพราะฉะนั้นก็ใครที่เป็นผู้ใช้ Facebook โปรดทราบนะคะ ต่อไป Messenger หายไปไม่ต้องตกใจ ให้คุณไปโหลดอีกแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Facebook Messenger
แต่เราว่าตอนเนี้ยคือคนน่ะติดต่อกันทาง เมสเซจ เยอะมาก
เยอะ
แล้วคือมันกลายเป็นแบบว่าช่องทางหนึ่งเลยอะในการติดตามคน
อืม ซีว่าส่วนตัวแบบบางบางจุดขี้เกียจพิมพ์ก็มี voice นะเพราะฉะนั้นแอปแชทส่วนใหญ่ตอนนี้เห็นไหมทั้ง
อาๆ
WhatsApp เอ่อ WeChat
ใช่ๆ ๆ Voice
ไลน์ต้องมี
กดไมโครโฟน
voice โอ้
อา
ไลน์ นี่ไปกันใหญ่เลยนะ ไลน์ นี่มีวิดีโอคอลมีนู่นนี่นั่น แต่มีข้อเสีย ไลน์ นิดนึงที่เรารู้สึกว่าแบบอันนี้โกรธนิดนึงที่ว่า
อืม อือๆ
บางทีเราโทรหาคนมันจะเป็นเสียงแบบตึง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 แต่ซื้ออีกฟากนึงอะไม่ติดอะไรเลยอะ
อา
ถึงแบบบางทีเราแบบบางทีโกรธเอ้ยทำไมเขาไม่รับสายแล้วจะคุยธุระแล้วไม่ติดต่อกลับเออ
อื อ ๆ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 
มันก็จะไม่เหมือนแบบการโทรยุคเก่าๆที่
ใช่อาจจะต้องมีแบบ missed call อะไรอย่างเงี้ย
ใช
จะเห็นอ๋อ
่
ใช
แต่ห่วงอย่างหนึ่งนะ
่ อืม
รูปแบบการสื่อสารในสมัยเนี้ยพี่ส้มคือเราเห็นแบบหลากหลายแบบมากทีนี้วันหลังเวลาเราจะคุยกับใครเราต้องให้ชัดเจนเลยว่ารูป่แบบการสื่อสารเราจะอีเมลหากันแล้ว confirm กันได้ไหมหรือจะแชทหากันแล้วแบบมัน
อืมอืม ใชๆใช่ มันเริ่มยุ่งยากและงงเล็กน้อยแล้วตอนเนี้ย
มันมีระดับของการสื่อสารกันแล้วอะ
ใช่ถูก เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย
ว่าโทรหากันคือแบบ commit กันนะเอ้ยคุณต้องมาคุณต้องอะไร
ใช่
confirm กันยืนยันเห็นแบบเป็นกิจลักษณะเป็นคำพูดหรือเป็นลายลักษณ์อักษรทั้งอีเมลอีเมลคนก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้าง
เพราะใช่ ใช่ ๆ ไม่รู้อ่านหรือยัง แต่จริง
แล้วแต่คน
ๆ ก็คือสามารถรู้ได้แหละ แต่ว่า เออ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมใน
ใช่
Twitter เองตอนนี้ก็เริ่ม active นะ
ใช่
จัดอีวงอิเวนต์กัน คือนัดกันใน Twitter เลย
ใน Twitter
อะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มแบบ โอ้โฮ เยอะมาก
ใช้ช่องทางในการสื่อสารเยอะมากแล้วบางคนอย่างผู้ใหญ่ที่ซีเจออ่ะเขาบอกเลยเขารำคาญมากเขาบอกว่าผมเลิกใช้ ไลน์ว่ะเพราะว่าเหตุผลเป็นเพราะว่าพอมี account ใน ไลน์ เสร็จแล้วมีคนยิงไปแชทแชทแชทแล้วไม่ตอบโกรธ
อืมใช่ๆ ๆ หรือ
คนดันโกรธงี้
หรือว่า group chat เด้งตลอด
อืม เออ
ตลอดเวลานะคะ กลางคืนน่ะค่ะ
Notify อ่ะ
เปิดมาอีกทีนี่แบบ
Notify อ่ะ
โอ้
มันต้องมีไหมเข้าคอร์สแบบเรียนกันเลยในประเทศไทยมารยาทในการใช้การสื่อสารแต่ละประเภท
เราว่าเราว่าใกล้แล้วน่าแล้ว
มันต้องเริ่มมีนะมัน
ทำเลย
เดี๋ยวนะขอรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาเซียนด้านนี้ที่เขาแบบมีเนี่ยมันต้องแบบเหมือนเสริมแนวคิดในการด้านจิตวิทยากับการใช้งานในประเทศไทยด้วยอ่ะ
จริงๆ มันเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจด้วยนะ เพราะเดี๋ยวเนี้ยทั้งธุรกิจและส่วนตัวมันกลายเป็นแบบว่า ไปหมดอะ
คือถ้าเราติดต่อต่างประเทศอะเขา confirmation คือแบบทุกอย่าง everything จะ confirm กันผ่านเมล
ใช่ อีเมล confirm
แต่ใจเราคือแบบอุ๊ยตายแล้วอีเมลแบบตลอดเวลาเงี้ยก็ไม่ได้เปิดกันขนาดนั้นแต่ในต่างประเทศจริงๆเคยคุยกับทาง BlackBerry เขาบอกว่า
อืม
ถ้าดีดตึ้งมาแล้วเนี่ยไม่ตอบภายในหนึ่งชั่วโมงมีปัญหาเลยอะเจ้านายจะต้องรีบยกหูเลยว่าทำไมคุณขาดการติดต่อสื่อสารทำไมคุณไม่ตอบอีเมล
อื อ ๆ ๆๆ ๆใช่ๆๆ ยังมันยังดู official อยู่นะ ถ้าอีเมลมันเป็นอะไรแบบยังพอแบบ
อืม
<tsk> นะ เป็นทางการ
ใช่อันนี้คือในแง่ต่างประเทศไงคะแต่ในแง่คนไทยคือแบบเราเปิดอีเมลเหรอ <laughs> แล้วเยอะแค่ไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลองวิจัยกันดูจริงๆจังว่าเขารับข้อมูลสื่อสารและการติดต่อสื่อสารแต่ละลักษณะกันยังไงแล้วเพราะว่าเริ่มมีความซับซ้อนเริ่มเกิดปัญหาของคนในสังคมว่าอันไหนคือเชื่อได้อันไหนเชื่อไม่ได้คืออันไหน
ดู <chuckles> อืม ไปเปิดคอร์ส จัดไป
อืมจัดไป
<laughs>
Google Developer Group นะ คะ
Social Media Management
มันเยอะมากจริงๆอ่ะบอกเลยนะคะ แต่ว่ากลับมาที่ Facebook คือ
อืม
Facebook เนี่ยยืนยันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ที่จะแยกตัวแบบ Facebook Messenger ออกมาจาก Facebook เลยเนี่ยนะคะ ยืนยันว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าการส่งข้อความเนี่ยแอปที่เกี่ยวกับส่งข้อความอย่างเดียวจะได้พัฒนาไง มันจะได้ดีขึ้นไปเลยเอ่อดีกว่าการทำผ่านแอปหลักๆถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือแบบชัดเจนแอปนี้โซเชียลแอปนี้แชทเพราะแชทเนี่ยมันเป็น
อืม อือ ๆ ๆๆ
กระบวนการที่ค่อนข้างสนิทสนมกันมากกว่า Social Network ใช่ป่ะ คือ Social Network หนึ่งต่อร้อยอย่างเงี้ยหนึ่งต่อพัน
มันจะแบบ personal มากกว่า
ใช่คือแชทเนี่ยเราแบบ เราคงไม่ตอบแชทคนเรี่ยราดมันเหนื่อยนะใช่ไหม
อืม ใช่ๆ ๆ รู้สึกตอนนี้รู้สึกพิมพ์แล้วเริ่มเหนื่อยแล้วนะเออ
เออ ไม่ไหวอ่ะ แล้วก็เออทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะมีผลทั้งกับคนที่ใช้ iPhone แล้วก็ Android ด้วยนะคะ ก็เสมอภาคกันแอป Facebook Messenger จะแยกออกมาแบบจริงจังเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาต่อยอดเรื่องของเอ่อการโทรออกกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยฟีเจอร์อื่นๆที่ดีขึ้นดีขึ้นตามมา มันก็จะชัดเจนมากขึ้นกับแอป Facebook Messenger ก้อนนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะชอบหรือไม่ Facebook ก็บอกว่าไม่รู้ไม่แคร์นะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้
ก็เตรียมตัวดาวน์โหลดกันไปนะคะ
อัปเดตกันเองนะคะ ผ่านทางแอป Facebook หลังจากนี้อัปเดตแอป Facebook ปั๊บแยกกันเลยก็ไปโหลดมาอีกแอปหนึ่ง
อื ม
ตอนนี้แอปในเครือ Facebook มีอะไรบ้างไล่กันมาครบแล้วนะ <laughs> Facebook Instagram WhatsApp ซึ่ง
ครองโลก
ของโลกดูของโลกแล้วของโลกการสื่อสารทุกแบบเลย
ครอง
Facebook Messenger จะเป็นแอปภาคบังคับอีกตัวหนึ่งที่คุณจะต้องเริ่มเล่นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ทางออกคือ
อืม
บางคนบอกว่าคนที่อยากยืนยันการเล่นผ่าน Facebook แอปเดียวให้ได้บนมือถือ ทางออกก็คือใช้ Android สเปคต่ำๆหน่อย เข้าผ่าน Mobile Web ไง
<giggles> อ๋อ
เออ แล้วก็ หรือว่าใช้แอป Paper ไปเลยนะคะ
อ๋อ
ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถทำได้กี่มาน้อยนะคะ ก็ลุ้นๆกับทาง Facebook ว่าจะแข่งชนะหรือเปล่า หรือ ไลน์ จะครองโลกในภายหน้าค่ะอ่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วพี่ส้มเสียดายมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย